ออกไปซื้ออาหารให้คุณลุง คุณลุงท้อง อยากนั่นอยากนี่ พูดเล่น ไปกัน ซื้ออาหารด้วยกันค่ะ ไปซื้อของต้องเดินผ่านที่จอดรถด้วยค่ะ เพราะว่าอยู่ด้านล่าง อพาร์ตเมนต์อยู่ด้านบนค่ะ บันไดเลื่อนไม่เลื่อนนะคะ สงสัยเขาประหยัดไฟ ไม่เลื่อนหลายวันละ ประหยัดไฟหรือไม่ก็เสียค่ะ สามลูก ก็แอปเปิ้ลเขียวค่ะ เอาแตงอีกค่ะ เอาลูกนี้ดีกว่า เอาลูกนี้ อ้อ ลูกนี้มันลื่นมาให้ อ่ะ โอเค ได้ลูกนี้ โอ้ย กีวีทำไมมันดูไม่สวยเลยอ่ะ ดู <laughs> กีวีมันดูเก่าจังเลยอ่ะ มันดูไม่น่าซื้อเลยกีวีร้านเนี้ย ดู มันเหี่ยวเหี่ยวเฉาๆ เนาะ นี่ มันมาอยู่นาน ก็ไม่ถูกนะ แพง กีวีแพง แพงแต่ อะไรก็ไม่น่าซื้อ แพงเกิน นี่ แพง ลูกเล็กๆ นิดเดียว แถมยังเหี่ยวๆ อีกต่างหาก โอ้ย นี่ๆๆ จะหาลูกที่โอเคโอเคหน่อย ดู จับมันก็นิ่มหมดละ พอแล้ว สามลูกพอแล้ว กล้วยก็ไม่งอมเลยอ่ะ มันออกเขียวๆ นี่ มันไม่ค่อยสุกเลยนะ นี่ มันไม่ค่อยสุกเนาะ มันไม่ค่อยจะงอมเลยอ่ะ ตรงนี้ก็ไม่สวย สองลูกเนี่ย มันไม่สุก มันก็ไม่หวานอะองุ่น ปกติเอาสีเขียว แต่สีเขียวมันดูไม่งาม เอาสีนี้ดีกว่าวันนี้ ผัก ซื้อ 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 อันนี้ให้คุณลุง เดี๋ยวจะซื้อ เอาไปไว้เลยค่ะ นี่ก็คุณลุงชอบขนมปัง มาอีกแล้วอาหารง่ายๆ ง่ายๆแต่อร่อยค่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วค่ะ คิดว่าคงจะเสร็จแล้ว คงไม่มีอะไรแล้ว เป็นอันว่าเสร็จแล้วค่ะ ไปค่ะ ลากมาเลยค่ะ เพราะว่ามันหนักหิ้วไม่ไหว ไป ซื้อเยอะเลยค่ะ โอ้ ไป เดี๋ยวทำอาหารให้แกค่ะ Two Mountain Temple. Two Mountain.
เขี่ยมันกลิ้งไปกลิ้งมา จะร้อนทั่วๆ
Tusen takk.
อันที่สองของคุณลุง เสื้อสีขาวลงไฮเตอร์ <laughs> เพราะว่าเสื้อซักแล้วซักสองรอบ มันไม่ออกก็เลยลงไฮเตอร์ค่ะ อุ้ย อันนี้ทำไมเป็นสีเหลือง เอ้ย อันนี้สีขาวเป็นสีเหลืองไปเลย เนี่ย อันนี้มันเป็นสีขาวเลยคะเนี่ย ไฮเตอร์ทำให้มันเป็นสีเหลือง สีเหลืองเหลืองชมพู เอ้ย แปลก อันนี้แปลก แปลกมากเลย เป็นไปได้ยังไง เออ ด่างหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวดูตอนแห้งว่ามันจะด่างไหม เสื้อผ้าที่เอาไปใส่ที่อินเดีย โหซักจนเนื้อผ้ายุ่ย <laughs> ไปนั่งทับอะไรก็มาก็ไม่รู้นี่ที่อินเดีย ลงไฮเตอร์อย่างแรงเลย แรงจนผ้าเปลี่ยนสีเลยค่ะ นี่สีขาวเป็นสีชมพูได้ยังไงก็ไม่รู้เนี่ย นี่ ไม่ออกเลย ลงไฮเตอร์เนี่ย ซักไฮเตอร์อย่างแรงเลย ไม่ยอมออก ถ้าใส่แรงเกินไปเดี๋ยวก็ผ้าผุ นี่ อันนี้ไม่เห็น แต่ว่าต้องดูเวลามันแห้งค่ะ ดูว่ามันจะออกไหม เวลาแห้งอ่ะ ตอนพับอ่ะ จะรู้เลยว่ามันออกไม่ออก คนอินเดียเขาใส่แต่เสื้อผ้าขาวๆเขาซักออกได้ยังไง เราไปแค่3 อาทิตย์ดำปี๋กลับมาเลยเสื้อขาว แล้วก็ซักยากด้วย นี่ค่ะ เสื้อที่เราใส่ อันนี้ก็ลงสีขาวไปด้วย ลูกตถาคตค่ะ <laughs> ซักแรงจนยี่หมดเลย ยับหมดเลย ต้องดึงออกค่ะ ถ้าไม่ดึงออกตอนเปียกๆเนี่ยนะ จะดึงออกยากมากเลย ไม่ใช่ดึงไปดึงมาขาดนะ ดึงให้ออก ซักแรงยับหมดเลย มันมีซับในด้วยนะคะเนี่ย แต่อันนี้เขาเย็บติดซับในไปเลยนี่เย็บติดซับในไปเลย ลูกตถาคต แล้วก็ใบโพธิ์ค่ะ ภูมิใจนะคะ ภูมิใจ ภูมิใจ ภูมิใจมากเลย ตากผ้าเสร็จก็มานั่งสักนิดนึงค่ะ ส่วนคุณลุงนั้นแกไปนอนแล้ว แกไปพักผ่อน แกบอกว่าเดี๋ยวขึ้นมาอีก ตอนนี้ก็เย็นแล้วค่ะ เย็นก็ไม่เย็นมากก็6 โมงอะ6 โมงเย็น แต่ว่ามันดูมืดจัง แต่ทีนี้แกบอกว่าแกจะลุกขึ้นมา แกแอบไปพักหลัง เพราะว่าแกนั่งทั้งวันแกปวดหลัง แกอ่านหนังสือพิมพ์เมื่อเช้า แกบอกว่ายังไม่ถึงเที่ยงเลย คนเข้าโรงพยาบาล หรือว่าไปหาหมอ 70 คน เขาบอกว่าคนล้ม ล้มเยอะนะคะ เมื่อวานนี้แม่เพ็ญไปเดินมาโอ้ยเดินแทบไม่ได้เลยค่ะ ลื่นมากถนนลื่นจริงๆ เดินไม่ได้ ตอนแรกกะว่าจะขึ้นเขา พอเห็นถนนเลยไปเดินฝั่งแม่น้ำขนาดไปเดินฝั่งแม่น้ำนะคะ ถนนเรียบๆนะคะ ยังเดินยากมากเลย และเอาไม้ไปด้วยไม้เท้าสองอันนะ ก็ยังเดินยากเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคุณลุงก็คงจะลุกขึ้นมาอีกค่ะ แกจะพักหลังสักพักหนึ่งเดี๋ยวขึ้นมา ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ